เชื่อว่าหลายๆคนในช่วงปีใหม่นี้นะครับทั้งเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับอาจจะมีความต้องการที่จะซื้อเครื่องเกมเป็นของขวัญให้กับคนที่รักหรือว่าอาจจะซื้อกับตัวเองนะครับเป็นของขวัญรางวัลแทนกับปีใหม่นะครับซึ่งผมก็อยากจะมาแนะนำวิธีการซื้อนะครับแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดต่างๆที่ควรจะรู้ไว้นะครับก่อนที่จะไปออกไปซื้อที่ร้านนะครับเพื่อที่ได้ไปความเข้าใจกันมากขึ้นนะครับว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงวิธีการซื้อเครื่องเกม PlayStation 4 นะครับเป็นสิ่งที่ผมอยากจะพูดมานานแล้วนะครับก็เพราะว่ายังไม่มีโอกาสได้พูดแล้วกันก็ยังไงมาลุยกันเลยนะครับ โอเคนะครับสิ่งแรกที่เราควรจะรู้ก็คือว่า PlayStation 4 มีรุ่นอะไรบ้างนะครับ PlayStation 4 มีทั้งหมดด้วยกันอยู่ 3 รุ่นด้วยกันคือรุ่นธรรมดาที่ออกมาเมื่อปี 2013 นะครับเป็นรุ่นแรกเลยนะครับเขาจะเรียกรุ่นนี้ว่ารุ่นเจ้าอ้วนนะครับผมเพราะว่าเป็นรุ่นที่ใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็จะเป็นรุ่นถัดไปคือรุ่น Slim นะครับก็คือเป็นรุ่นที่มีความบางลงมาเพราะว่าเทคโนโลยีนั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทุกๆปีนะครับชิปประมวลผลมันก็จะเล็กลงเรื่อยๆนะครับมันก็จะมีรุ่นนี้ออกมานะครับ แล้วก็รุ่นล่าสุดนะครับก็จะเป็นรุ่น Pro นะครับที่เป็นรุ่น High End เลยสเปคก็จะมีความเท่าเทียมกันหมดนะครับแต่ว่ายกเว้นเครื่อง Pro เท่านั้นเองที่มีการเพิ่มในส่วนของการประมวลผลกราฟิกที่มีความสามารถที่จะรันภาพ 4K ได้แล้วก็สามารถสร้าง frame rate ให้ได้ลื่นขึ้นหรือว่าการเล่นเกมที่ smooth ขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ได้กราฟิกที่สวยกว่าเครื่อง 2 รุ่นที่ผมได้กล่าวไปนั่นเองนะครับแล้วพอมาถึงข้อที่ 2 ล่ะแล้วราคาของเครื่องแต่ละเครื่องมันต่างกันอย่างไรนะครับในส่วนของ PlayStation 4 Pro นะครับที่เป็นตัวท็อปเลยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 15,000 บาทนะครับผมถึง 16,000 บาทนะครับซึ่งเขาก็จะมีการจัดโปร bundle ก็ว่ากันไปนะครับตามร้านที่จะมีการจัดโปรโมชั่นนะครับซึ่งรุ่น Slim นะครับก็จะมีตอนนี้ที่เห็นอยู่นะครับก็จะอยู่ประมาณ 10,000 ถึง 13,000 บาทนะครับผมซึ่ง ถ้ามีการซื้อนะครับผมแนะนำว่าถ้าจะซื้อรุ่นไหนนะให้ดูก่อนว่าถ้ามันมี bundle นะครับแล้วก็มีการแถมเจ้ากระดาษที่เขียนว่า PlayStation Plus นะครับก็จะดีกว่านะครับผมจะทำให้เราได้ประหยัดงบประมาณได้มากขึ้นด้วยนะครับผม แล้วก็ข้ามมาข้อที่ 3 เลยแล้วกันเนาะว่า PlayStation Plus คืออะไรนะครับสิ่งสำคัญของการเล่นเกม PlayStation นะครับสมมุติว่าคุณเล่นเกมออนไลน์นะครับ Monster Hunter World นะครับผมสิ่งสำคัญเลยคือการเล่นออนไลน์กับเพื่อนๆนะครับซึ่งการเล่นออนไลน์กับเพื่อนๆเนี่ยเราจะต้องมี Account ที่มีการอนุมัติแล้วว่า มี PlayStation Plus ซึ่ง PlayStation Plus คือไว้เล่นออนไลน์นะครับไว้ซื้อเกมราคาพิเศษนะครับหรือว่าสามารถโหลดเกมฟรีประจำเดือนโดยทาง PlayStation จะแจกเกมประจำเดือนให้นะครับผมว่า เดือนนี้มีเกม 2 เกมนี้นะครับมีเกมเด่นๆดังๆของทางค่าย PlayStation เองหรือว่าก็มีเกมจากค่ายอื่นๆด้วยนะครับผมที่มีความเล็กใหญ่ตามเดือนนะครับ แล้วก็สิทธิประโยชน์ในการเซฟเกมออนไลน์อะไรประมาณนี้ซึ่งราคามันจะอยู่ที่ประมาณต่อปีนะครับผม 1,200 บาทก็ตกเดือนละประมาณ120 บาทนะครับถ้าเราจ่ายเป็น ครบปีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องรู้ไว้ก่อนนะครับว่า PlayStation จะต้อง PlayStation 4 นะครับ จะต้องใช้ PlayStation Plus ในการไว้เล่นออนไลน์กับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งหมายความว่าถ้าเราไม่มีเราก็ไม่สามารถเล่นออนไลน์ได้ แต่ก็ไม่เป็นปัญหาครับ เราก็สามารถเล่นเกมได้ปกตินะครับ ถ้าไม่ได้มีการเล่นออนไลน์นะ แล้วพูดถึงการเล่นเกมนะครับ ไปถึงข้อที่ 4 เลยแล้วกันเนาะความในส่วนของ การซื้อเกมนะครับผมมีเกมมากมายทั้ง Exclusive ในเครื่องของ PlayStation ที่มีลงเฉพาะเครื่องเดียวนะครับใน PlayStation แล้วก็มีเกมที่นอก Exclusive ไปด้วยนะครับ ซึ่งก็มีมากมายเลยนะครับผมซึ่งผมจะขอแนะนำประมาณ 5-6 เกม แล้วก็ 6 แนวด้วยกันนั่นเอง ก็จะมีหลากหลายเลยนะครับ เกมที่จะออกมาในอนาคตอีกมากมายนะครับ
Nice to me. Life is just one long mystery. Pooh!
Grand Theft Auto 5.
I'm a man of fortune, and I must seek my fortune.
โอเค แล้วก็ประมาณนี้นะครับ แล้วนอกจากเล่นเกมแล้วมันทำอะไรได้อีกนะครับผมก็นอกจากจะเล่นเกมแล้วนะครับ ก็ยังสามารถที่จะดูหนังฟังก์ชันต่างๆนะครับ ทางด้านของ YouTube Twitch นะครับ แล้วก็ดูหนัง Blu-ray ใส่แผ่นเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่ Full HD ได้ด้วยนะครับผม แล้วก็สิ่งสำคัญเลยคือมันสามารถดูวิดีโอผ่านทางเว็บไซต์ได้ด้วยนะครับผม แล้วก็ สิ่งสำคัญเลยตอนนี้นะครับผมตอนนี้ฟังก์ชันทั้งหมดเป็นภาษาไทยหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ PlayStation ไทยเริ่มที่จะก้าวหน้าขึ้นหลังจากที่มีการ เซตเมนูภาษาไทยนะครับ และเกมที่จะเป็นเกมแนวภาษาไทยก็จะออกมาเรื่อยๆนะครับผมที่มีภาษาไทยจริงๆนะครับ แล้วก็สิ่งที่คุณควรจะรู้เลยนะครับผมก็คือการสร้าง Account นะครับ ซึ่งการสร้าง Account PlayStation Network นะครับก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่จะทำให้เราไว้ทำการซื้อของจับจ่ายนะครับผมซึ่งวิธีการซื้อเกมนะครับผมจะมีด้วยกันอยู่ 2 แบบนะครับคือซื้อผ่านกล่องนะครับก็คือซื้อผ่านร้านนะครับก็จะมีแพ็ค Blu-ray มาให้นะครับแต่ถ้าคุณไม่มีโอกาสหรือไม่มีเวลาที่จะไปร้านนะครับก็สามารถซื้อผ่านทางดาวน์โหลดเหมือนกับเราซื้อแอปพลิเคชันผ่าน iPhone อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งสิ่งที่สำคัญเลยคือเราต้องมี PlayStation Account นะครับหรือว่า PlayStation Network นะครับเพื่อที่จะเอาไว้ซื้อเกมต่างๆ แล้วเราจะเอาเงินเข้าไปซื้อเกมอย่างไรนะครับ ก็มีหลายเคสด้วยกันนะครับ เราก็จะมีการเติมเงินผ่านบัตร PlayStation นะครับ ซึ่งก็จะมีด้วยกันอยู่ 1,000 นะครับ 2,500 เนาะ ตอนนี้ก็มีขายตาม Tesco Lotus 7-Eleven นะครับ ที่ประเทศไทยนี่แหละครับ ตอนนี้เขาก็มีการตีตลาดมากมายนะครับ แล้วก็ถ้าคุณอาจจะไม่ได้มีความสะดวกในการเดินออกไปซื้อบัตรตรงนี้นะครับเขาก็จะมีการผูกกับบัตรเครดิตของเรานะครับ ทางด้านของเดบิตหรือว่าด้านของบัตรเครดิตนะครับ เขาก็จะสามารถผูกแล้วก็สามารถซื้อเกมได้นั่นเองนะครับ ซึ่งราคาในช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็น store ในไทยนะครับ ก็จะมีราคาที่ค่อนข้างเป็นกลางนะครับ ราคาก็จะพอๆกับ ในเกมที่เป็นหน้าร้านนะครับ หลังจากที่เราซื้อเกมมาแล้วเราจะต้องสามารถดาวน์โหลดได้นะครับผม ซึ่งหมายความว่าถ้าเราจะโหลดเกมอันนั้นซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ เราต้องใช้ Account เดิมนะครับ ที่เราได้สมัคร PlayStation Network ไว้นั่นเองนะครับ สิ่งที่ควรรู้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่จะซื้อเครื่องเกม PlayStation 4 ในตอนนี้นะครับ ปี 2018 นะครับ ก็คือยังมีเกมอีกมากมายนะครับ ที่จะยังมาลงให้กับ PlayStation 4 นะครับ ซึ่งผมคาดเดาว่า PlayStation 4 นะครับ ก็ยังจะคงมีอายุต่อไปเรื่อยๆ ประมาณอีก 3 ปีนะครับผมก่อนที่ PlayStation 5 จะมานะครับ ซึ่งผมไม่ confirm ว่ามันเป็นจริงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมดูแนวแล้วเนี่ย เกมมันยังออกมาเยอะมากมายเลยทั้งในเกมปี 2018 อย่างเช่น Shadow of Colossus นะครับ Street Fighter Arcade Edition นะครับ แล้วก็ Dragon Ball นะครับผมนะครับ มี The Last of Us 2 นะครับก็มีเกมอีกมากมายเลยนะครับ ที่จะออกมานะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ เป็นการ สรุปวิธีการซื้อเครื่อง PlayStation นะครับผม แล้วก็ถ้ามีเกมอื่นๆ หรือว่าเครื่องเกมอื่นๆเนี่ยผมจะมาแนะนำเพื่อนๆให้ฟังอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ชอบก็สามารถกดติดตามทาง Facebook YouTube แล้วก็ Twitter เช่นเคยนะครับ และเมื่อต้นผมทำเว็บไซต์ที่เพื่อนที่สามารถเข้าไปดูได้ว่าวิธีการซื้ออะไรยังไงนะครับ ก็ไปคลิกตรงข้างล่างได้เลยนะครับ ถ้ามีคำถามสงสัยอะไรทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนผม สวัสดีครับ